สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆนะครับที่มีมาฝากเพื่อนๆอย่างสม่ำเสมอนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับโรคนะครับนิวคาสเซิลนะครับพอเพื่อนๆได้ยินเอ๊ะ นิวคาสเซิลมันเป็นชื่อทีมฟุตบอลนี่หว่า โรคนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นโรคติดต่อในไก่นะครับผมบอกเลยว่าเป็นอันดับต้นๆนะครับที่อันตรายมากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแล้วนะผมบอกเลยว่ามันไม่มียารักษานะครับไอ้โรคนิวคาสเซิลเนี่ย ถ้าทางที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะไม่ให้ไก่เราเป็นนิวคาสเซิลนั่นก็คือการทำวัคซีนนะครับผมทำวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าไม่ใช่ว่าทำทีเดียวจะป้องกันได้ตลอดนะต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับผม โดยเฉพาะไก่ตัวรักของเรายิ่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับถ้าได้ทำอย่างสม่ำเสมอก็จะดีมากนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะเพราะว่าถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยมันไม่มันไม่มียารักษานะครับเราต้องรักษาตามอาการนะครับผมและสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นนะครับเพื่อนๆถ้ามันติดกันนะมันจะติดกันเร็วมากนะครับผมบางทีนะครับเดิน อ่า เดินคอบิดคอเบี้ยวกันอะไรต่างๆนานาโอ้โหผมเคยเจอนะครับผมเนี่ยดูประสบการณ์โดยตรงเลยครับ แต่ละตัวนี่เดินคอบิดคอเบี้ยวสมัยก่อนนะครับหลายปีแล้ว หกเจ็ด ปีสาเหตุนะครับของการติดเชื้อไอตัวนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับผมสาเหตุเลยนะครับมันก็ติดจากอาหารนะครับอาหารหรือน้ำนะครับที่สกปรกนะครับผมแน่นอนนะครับน้ำอาหารที่สกปรกมันจะมีเชื้อโรคแน่นอนนะครับเชื้อโรคมันก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสนะครับเชื้อแบคทีเรียปรสิตอะไรต่างๆนานามากมายนะครับผมแต่ไอ้นิวคาสเซิลตัวนี้มันคือเชื้อไวรัสนะครับเพื่อนๆเมื่อติดแล้วเนี่ยอาการเนี่ยจะบ่งบอกเลยครับหัวตกนะครับปีกห้อย หางบานนะครับในทวารเนี่ยก็จะมีอุจจาระติดนะครับผม เดินนะครับหัวบิดนะครับเอาง่ายๆนะเหมือนไก่เสียเส้นนะครับเพื่อนเดินตำหน้าตำหลังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับเหมือนไก่เสียเส้นถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ รีบเลยนะครับเพื่อนๆรีบแยกออกจากฝูงให้เร็วที่สุดนะครับแล้วบริเวณที่เขาชอบไปอยู่ประจำเนี่ยหาปูนขาวมาโรยนะครับหาปูนขาวมาโรยฆ่าเชื้อหรือว่าเอาพวก แอลกอฮอล์มาพ่น สเปรย์อะไรรีบมาพ่นนะครับแต่ทางที่ดีก็ใช้ปูนขาวก็จะโอเคนะครับผม จับไก่ตัวนี้นะครับเพื่อนแยกจากเพื่อนให้ไกลที่สุดนะครับอย่าให้ไก่ตัวอื่นไปใกล้เด็ดขาดนะครับผมจับขังสุ่มคุงมุ้งไว้นะครับที่อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่มียารักษานะครับเพื่อนเราต้องรักษาตามอาการนะครับแล้วก็ป้องกันได้ดีที่สุดนั่นก็คือวัคซีนนะครับ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยถ้าไม่รีบแยกนะครับถ้าติดกันเนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะครับติดกันนี่โอ้โห บางทีบางบ้านนะครับ ไม่เหลือเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมถึงบอกให้เพื่อนว่าการทำวัคซีนนี้สำคัญมากนะครับถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะลดอัตราการเสียหายของผลผลิตเราได้นะครับผมผมโรคนิวคาสเซิลเนี่ยก็ถือว่าอันตรายนะครับแล้วก็รุนแรงนะครับมันจะส่งผลให้ผลผลิตของเราเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับทำวัคซีนกันด้วยนะครับผมไม่อยากให้โรคนี้ไปเกิดกับใครหลายๆคนแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแล้วผมเคยประสบมาก่อนนะผมรู้เลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับ ความรู้สึกที่แบบว่าตื่นเช้ามาไม่เหลือไก่สักตัวยังเคยมีมาแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนกดติดตามไปด้วยเพื่อนจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากผมครับผมโอเคครับ